านเขาอยู่ไหน
ไม่บอก
เฮ้ยบอกหน่อยสิลินบ้านอยู่ไหนอะน้องดาวอะ
จ้างก็ไปบอก
เฮ้ยบอกนิดนึงนะนิดนึงนิดนึงเดี๋ยวพี่ให้ยืมโทรศัพท์นะนะนะ
นี่เอาโทรศัพท์นะพี่ไม่ใช่มะม่วง
เออนะโทรศัพท์นะนะ
โอ้
บอกหน่อยว่าบ้านเขาอยู่ไหนอยากรู้
ย จะบอกให้ก็ได้
เออ
บ้านเขานะอยู่ในโรงเรียนนายร้อยจปรมีแต่นักเรียนนายร้อยหล่อๆหนุ่มๆเต็มเลยกล้ามนี่นะโอ้โหใหญ่ พี่อะสู้อะไรเขาไม่ได้หรอก
ตรงนี้เราจะรอ หนุ่มๆรอๆกล้ามใหญ่ๆเฮ้ย เรื่องฉันละดินนี่เป็นไงกล้ามใหญ่ไหมเฮ้ยกล้ามใหญ่ไหมใช้ได้ป่ะ ทำไม
กล้ามเล็กแล้วยังเตี้ยอีกพี่อะ
เฮ้ยโกรธมากเลยแก ทำไมไม่ เชียร์พี่แกบ้างเลยวะเฮ้ย
แหม่
ยังไม่มีแฟนนะ
นี่ยังไม่
เอ้ ยไม่เป็นไร ขอแกเชียร์พี่หน่อยเดียวนะ
มีหวังแล้วยังพยายามอีก
น้องดาว
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้กลับบ้านเร็วนะครับ
ค่ะหัวหน้าหมู่
น้องดาว หัวหน้าหมู่อีกแล้ว พี่บอกแล้วไงให้เรียกพี่
ก็ ดาวไม่มีพี่นี่คะ อย่าลืมสิคะว่าดาวเป็นลูกคนเดียวของพ่อแม่นะคะ
แต่พี่สมัครเป็น ลูกอะไรน้องดาวอยากรู้ไหมครับพี่สมัครเป็นลูกกับคุณพ่อน้องดาวอะครับ
เรื่องของคนอื่นนะดาวไม่สนใจหรอกนะคะ แต่ที่แน่ๆนะ นักเรียนใหม่ของหัวหน้าหมูเนี่ย วิ่งออกไปทางนู้นหมดแล้วนะคะ
เฮ้ย เฮ้ย ขออนุญาตครับ เฮ้ยไปไหนไปไหนเฮ้ยจอดจอดจอดบอกหน่อยจอดจอดดิ บอกจอดไง โอ้โหแล้วมาจอดเลยตอนนี้ ไปเร็วเร็วตามไปแถวนั้นให้ไป ไปทันเอาจะวิ่งกันไปไหนเรา ผมบอกให้หยุดอะทำไมไม่หยุด ขออนุญาตครับไม่ได้ยินครับไม่ได้ยินเหรอ
พี่ ค่ารถพี่
ค่ารถอะไร
พี่จะเบี้ยวผมเหรอพี่นั่งรถผมมาเมื่อกี้เนี่ย เร็วพี่ผมรีบ
อะไรวะ ขออนุญาตครับ
ตังค่ารถครับ
เอาพี่เอาไป
ขอบคุณครับพี่
ขับรถดีๆด้วยล่ะ
ไปเลยพี่ ไปเลย
ไหนใครลองตอบมาสิ ทำไมตะเลิดมาถึงที่นี่
ขออนุญาตครับ หัวหน้าหมู่เป็นคนสั่งเองว่า ถ้าไม่มีคำสั่งให้หยุดให้วิ่งต่อไปเรื่อยๆ ถึงจะเหนื่อยก็ห้ามหยุดครับ
แถว ตรง กับหลังอัน ไว้ก่อนพวกลิงเอ้ย วิ่งหน้าวิ่ง
หัวหน้าหมู่เราสิโหดเหี้ยมทารุณตรงไปแม่มันทับสมชื่อเลยว่ะ แล้วพี่เขาชื่ออะไรวะ เอาพี่แม่มันทับสิ ที่เราต้องเจอกับพี่เขาอ่ะมันต้องแบบปีเลยใช่ปะ ไม่ขอใจด้วยเจ๊ เป็นทหารเนี่ยมันต้องอดทนเอาไว้ จำไว้นะ เอ้า ในรั้วแดงกำแพงเหลืองเหมือนดังเมืองของเราแนบแนวดวงใจ แดนนี้มีพระคุณยิ่งใหญ่สร้างรู้ว่ากำแพงใจของเรารักให้บูชา มาข้าวานาดำเนินนี้ ทุกสิ่งที่ไม่มีวันลืมแม่มา
ใช้เสียงดี
ผมครับ ลง
เวลาอาบน้ำ ไม่ใช่เวลาร้องเพลง เสียงดีนักใช่ไหมสลัน
ครับ
ลงไปร้องเพลงที่หน้ากองร้อยเดี๋ยวนี้
ล้นเกล้าเผ่าไทยศูนย์รวมใจคนไทยทั้งชาติขอ อภิวาทเบื้องบาทองค์ภูมิพล ยามใดไพรฟ้า ชาวประชายากจน ทรงห่วงกังวล ดังหยาดฝนชโลมพื้นลา ถึงว่าป่าดงพฤกษ์ไพรพงทรงสู้ดันดน
ไอ้รันร้องเพลงจนลิ้นห้อยแน่คราวเนี้ย
ถึงกายมองมน แดดฝนไม่คิดนำพา
น่าดิ อยู่ดีไม่ว่าดีแต่แหกปากร้องเพลงในห้องน้ำอ่ะ
ร่วมสุขร่วมทุกข์ ท
ต่อไปเนี้ย
ุกข์หรือสุขมีมา
เราต้องเตรียมตัวกันไว้ให้พร้อม
ทรงแผ
พวกเราไม่ใช่รุ่น่พี่ที่เตรียมทหารแบบสมัยก่อนแล้วนะ
เม ตตาให้ชาวประชาชื่
จะทำอะไรอ่ะ คึกคักกันมากนะก็ไม่ดีเห็นไหม
นใจ
ใหญ่ลั่นดิ เล่นมาก
มิ่งขวัญดวงใจ
กระโดดรุ่นพี่จับเล่นเอา
ชาวไทยทั้งพ้อง ทอแสงเรืองรองผุดพองดังร่มโพ
ตรง
ไทย พระบารมี
พักได้
เป็นที่
ครับ
ลือขานนานไกล ข้าบาทภูมิใจ ล้นเกล้าเผ่าไทย
นี่เตียงใครอ่ะเรียบร้อยดี
แห่งวง จักร
ผมครับ
ี
แล้วเนี่ยตู้ของใคร
สิ่งใด
ผมครับ
เหนือดวงใจ
ทะเลร้อยมารุสุสวัสดิ์ครับ
ไทยรักยิ่ง
ไหนเปิดตู้ดูซิ บอกให้เปิดตู้ไง ครับ ว่าไงมารุต หนังสือโป๊ะ ขนมขบเคี้ยวไวๆชามกระมัง จอกลบหรือไง
ครับ ลบตอนกลางคืนครับ
นักเรียนในร้อยเป็นผู้มีระเบียบวินัย ถ้าของแค่นี้จัดให้ดีไม่ได้ แล้วต่อไปจะมีปัญญาทำอะไร ปิดปืนท่าเตรียม 30 ครั้ง
30 ครั้ง
50 ครั้ง
50 ครั้ง
100 ครั้ง
100 ครั้ง
ปฏิบัติ
1 2
เพื่อนในห้อง
3
ก็ไม่รู้จักดูแลเพื่อนให้ดี
5
เพราะฉะนั้นต้องรับผิดชอบร่วมกัน
7
วิดพื้นท่าเตรียม
8 9
20 ครั้ง
20 ครั้ง
50 ครั้ง
50 ครั้ง
ปฏิบัติ
1 2 3
จอกกันหรือไงพวกนี้
4 5 6 7 8 9 10 11
20
ครับผมจ่าสิบเอกพุกและจ่าสิบเอกจิตกำลัง ปฏิบัติ อะไร
ไม่มีอะไรนี่
ลูกกำลังมาอ่ะ
อะไรวะ
โอ้ย ไม่ได้มีอะไรเลย
โอ้ยนะ ไอ้แรมโบ้ไอ้บ้า ไอ้หมาเวนไปนอนที่อื่น
ไปเลย
บอกว่า ไม่ได้มีใครเขาชวนมาเลยบ้า เสียเส้น
เนาะ
จะมาอีกแล้วมึง
กำลังฝันหวานเชียวนี่แล้วทีหลังอ่ะจะสะกิดอะไรอ่ะดูตาหมามั่งดิ ไม่
พอจะได้สักงีบไหมวะ เอาไว้
ด้วยความแข็งแรง กันตา
โอ้ย
แล้ว
มาอีกแล้ว
ไอ้หมา มึงอะไรของมึงวะ กระผมจ่าสิบเอกพุทธและจ่าสิบเอก